สวัสดีครับครัวหลังบ้านอาหารเมืองมาแล้วครับวันนี้ครับกับเมนูเด็ดๆครับวันนี้ครับ นี่คือวัตถุดิบของเราครับ หนูครับหนูนาครับนี่ ครัวหลังบ้านได้มาตะวานครับหนูนาครับนี่ เขาจะมาทำเมนู ห่อนึ่งหนูครับวันนี้นะ มาเอามาเริ่มการกกหนูครับเนาะนี่ครัวหลังบ้านชำแหละมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ มากกหนูกันครับพี่น้องครับ กกให้ก่อนนะครับนะมา กกก่อน เริ่มแรกกกหัวออกก่อนครับ หัวออกก่อน ฟันนี่ ฟันกันนี่ออกปุ๊บ หัวมัน ส่วนหัว ครับ ใส่สามนะครับเนาะ สามนี่ไปก่อน ตับไตควันไหน นะครับเนาะครัวหลังบ้านขออนุญาต กก ตัวหนูครับนะครับเนาะครับ ครับผม หลังจากกกหนูเขาไปติ้นไปตอนแล้วครับ เขาจะมาทำเครื่องปรุงครับเพื่อตำน้ำพริกครับเดี๋ยวนะมาง่ายเขียงกัน ตำน้ำพริกเราครับนี่ครับก่อนไปติ้นเป็นตอนละ มา แต่พวกเขาก็มีแนะนำก่อนเนาะแนะนำไปตัวลวดซอยลงไปตัวเลยครับนี่ พอกันดีๆหนึ่งว่าลงบ้านอย่างนี้พอละ ครับพริกแห้งครับ <laughs> หัวใจสำคัญพริกแห้งครับ สัก 2-3 ห่อนะครับเนาะหนูตัวเดียวตัวนี้หนูเขียมครับหนูนาแต่ครับนี่นะคนหลังบ้านได้มาแต่วานครับ ได้หลังบ้านนี่ครับ มาลงไป แป่งคะน้าแต่ว่าแป่งคะน้า ที่หลังบ้านนี่นะแล้วสดออกมาจะได้หู <laughs> เอาตัวเอ๊ะแบบ เนี่ยห่อหนึ่งด้วยนะนี่ล้ำครับเนาะ ถ่ายถอดให้งูเขาพอเลยครับเนาะพี่น้องพอเลย ครับเป็น อาหารแบบ เมืองเมืองครับน้อยนะเหนือของคนเหนือเพิ่นทำกันใครที่มากินก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ไปแถมสัก3 เม็ดอ่ะ เม็ดละหน่อย ละ แล้วก็จะมี ข่าตะไคร้ครับเนาะ ข่าตะไคร้ ขมิ้นสดครับ ขมิ้นสด แล้วก็ หอมแดงครับ หอมขาวครับเนาะ เดี๋ยวนี้เขาเอาหอมขาวลงไปเลยครับ หอมขาว ลงไป เกลือเม็ดครับ เกลือเม็ดครับ เกลือเม็ดกระปุกเดิม เกลือเม็ดลงไป ขมิ้นแน่ขมิ้นครับ ขมิ้นสดครับ มีประโยชน์ครับช่วงนี้ขมิ้นก้าคาขิงก้าอย่างเงี้ยครับเนาะ ตะไคร้ครับ ซอยใส่ไปเลยครับเนี่ยตะไคร้ สองหัวครับตะไคร้นะ เอา ติ๋งออกกัน <laughs> เรียบไป ข่าครับ ข่า ซอยลงไป ข่าอ่อนครับ นี่ก็ ตำเลยครับ ตำกันครับ หอมแดงกับกะปิใส่กำลูนครับเนาะ ตำเครื่องกันครับ <laughs> มาแล้วตกในสาดครับ ไม่มีปัญหาครับ ฝนตกครับช่วงนี้ครับฝนตก เป็นพายุคนว่าจะได้นะครับเนาะ 2-3 วันวันนี้ตกครับนะสีแดดมาครับนะ ฝนตกบอกว่ามีภารกิจครับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวฝนย่างสักว่ากัน ภารกิจก็มีล้ออยู่ครับทำมาได้ครับฝนตก ใช้เวลาต่ำหน่อยครับเนาะไปนอกๆครับเรากำครับเนาะ เอาละครับ เลี้ยงแล้วครับต่ำนะขั้นตอนต่อไปก็ หอมแดงครับหอมแดงครับปลาเห็นไหมครับเนาะมันจะได้ ตำละเอียดง่ายดิต้องเด้งไปเด้งมาครับปลาเห็นน้อยครับเนาะ มันม้วนอุ้มลุ่มเด้งไปเด้งมา หอมแดงมีชีวิต <laughs> ครับผม กะปิครับ กะปิ กะปิเดี๋ยวกันแน่ จอนแบบเมืองครับ <laughs> กะปิ อีกลงไป ครับ นี่ ครับ ตำมันสักกำครับเนาะ ครับ ตำครับ ขั้นตอนที่ยากเย็นแสนเข็ญที่สุดของหอนึงก็คือตำน้ำพริก <laughs> เครื่องนักครับเนาะ ได้เป็นสมุนไพรทั้งนั้นครับ กินมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับสมุนไพร แต่มันละเอียดเลยครับ ต้องมันเหลือกากก็ได้ครับ นี่ ใบตองก็หลังบ้านก็ไปตัดมาแล้วครับเดี๋ยวหลังบ้านจะขายพอเนาะ ใบตองมา ตากแดดไว้อยู่ครับใบตองมันโยม ไม่ได้ออกไปนอกสถานที่ครับช่วงนี้ฝนตกครับ เดี๋ยวฝนอย่างดีๆเดี๋ยวไปเนี่ยนอกสถานที่กัน ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในบ้านไปก่อนนะครับเนาะ <laughs> จากนี้อะไรครับฝนฟ้าอากาศเนาะ เตือไปย่าย่ำตาเซ็ตเตือฝนไหลไป เขาเน้นแบบสดๆเลยครับมีการตัดต่อครับ นี่ครับนี่ เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเขาจะเป็นล้วนหนูแล้วครับเนาะครับเนาะโอเคครับ ครับผมหลังจากได้มาแล้วครับนี่ได้แล้วครับ ผักที่เขาจะเอาไปล้วนครับ เนื้อหนูครับเนาะนี่นะเปิดห้องว่าผักแกงแคครับนี่นะ ห้องว่าผักแกงแคมีมดสปาสปังครับ บะแข้งบะเครื่องดอกคานอคาอย่างครับเนาะเดี๋ยวเขาจะ ใส่กันนะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็จะไปล้วนกับหนูครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวนี้ เอาน้ำมันแสนน้อยละนี่เป็นน้ำมันหมูครับนี่ข้างน้อยน้ำมันหมูทั้งแล้วนะ ใส่ลงไปน้อยครับนะเทละกี้ใส่ไปน้อยละครับมา ครับ นี่ผักของเขา ล่างเรียบร้อยครับเป็นผักไปอย่างล่างเรียบร้อยครับนี่นะ อันนี้กับพริก รอยเตรียมเรียบร้อยครับนี่ วันนี้มีแน่นอนครับน้ำล้างครก <laughs> น้ำล้างครกมีแน่นอนครับวันนี้นะเปิดไฟแล้วครับ พอกันไปเลยครับ นี่ครับนี่ ใจเป็นน้ำมันหมูครับวันนี้นะ ครับนี่ นี่ signature ของเขาครับ เนื้อหนูซับครับ ลืมไปเลยครับนี่ข้าวคั่ว <laughs> แต่ขาข้าวคั่วมันได้เนอเมนูนี่นะถึง เสียมากนะครับขาข้าวคั่วนะเมนูนี่นะครับเนาะ ครับเนี่ย โอเค น้ำมันลงเตาเรียบร้อยรับแลบรับแลบแล้วครับ ครับนี่ เคาะ ครับ มันก็เริ่มจะห้อน ระบายอากาศด้วยกัน เปิดอีกสักหน่อย ครับนี่ ล้มครับเนาะน้ำมันห้อนแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ พริกเขาลงครับนี่ ครับนี่ ผัดให้มันหอมๆครับพริก <coughs> แต่ตัวก็ไล่พริกนี่ ครับ สีได้แห้งไปหน่อยครับเนาะ เฮ้ยท่านผู้ชมได้กินไงเฮ้ย แห้งไปหน่อยน้ำมันใส่น้อยครับเนี่ย เอาละครับพริกหอมแล้วครับเนาะ เอาเนื้อหนูเอาลงไป ผัดครับ ครับ ผัดให้มันขันข้อเลาะ ขันข้อเลาะหมายความว่าจะได้ขันข้อเลาะนี่เนาะ คือมันกระชับขึ้นนะครับเนาะให้มันรัดตัว ครับเนี่ย นี่คือน้ำร่างคกของเขาของแต่ น้ำร่างครก กินเนาะ ครับไปครับ ผัดให้มันมากๆครับ ได้ยินเสียงก็ดังก้องเก้งก้องเก้งครับนะเสียงดังหน่อยครับเนอะ ครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสสักหน่อย ปรุงรสก็มีครับเนี่ย ชูรส รสดีครับ รสดี <coughs> กินนะครับเนาะ เอาละครับ ต่อไปน้ำล้างโคกทำงานครับ น้ำล้างโคกทำงานได้ <coughs> สายไว้น้อยครับ <coughs> กินครับสุดยอด เอาห้องกันหนาวนี่นะ ครับนี่ ปล่อย จีนซุกครับเนาะ หน้าเขาใส่น้อย ครับนี่ เนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวรอจีนซุกกำครับเนาะครับเดี๋ยวปล่อยมันเดือดปดบดกำรอครับติดตามต่อไปครับ มาแล้วครับนี่ หลังจากที่ เดือดบดเรียบร้อยแล้วครับเนาะมาปรุงรสครับ ตามไปด้วยผงชูรสครับ นิดหน่อย ครับผงชูรสนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย ปรุงรสครับ นิดหน่อยครับใส่หลายไม่ได้เดี๋ยวจะเกม <laughs> เอา กลนครับสักหน่อยครับเนาะ ครับ ร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเนาะ แบบนี้ก็ เดือดเรียบร้อยละใส่ผงน้ำร้อยมา ผักก็ใส่ครับ ผักแกงคายของเขาครับเหนือนะครับใส่ครับซอกเอามาครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาครับเนาะ จะเอาแต่หมูหลังบ้านหลังจอนะครับ ใส่เข้าไปผักเยอะๆครับนี่ เดี๋ยวหยอบแล้วน้อยเดี๋ยวเราพักนะ <laughs> ครับนี่ ครับ ไป ใส่ลงไปครับ อาหารเหนือของเขาครับนี่นะ เร่งไฟสักหน่อย โอ้โหเริ่มหอมมาแล้วครับ นี่เราใส่มันนะ คนไปเรื่อยๆครับ มันเข้ากันครับเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมผ่าครับ ผ่านวิธีการทำที่ว่าถูกต้องถูกต้องครับนี่นะ <laughs> แต่มันหอมครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ครับนี่ นี่ครับ เลือกไปเลยๆครับหม้ออาจจะมีเสียงดังกิ๊กก้องกิ๊กก้องหน่อยครับเนาะ หม้อเขานี่ครับนี่ ว่า มีลูกโดดด้วยนะครับวันนี้แต่เขาจะมีลูกโดดด้วยครับนี่ ลูกโดดเดี๋ยวเขาใส่พร้อมนั่นเลยครับ ครับนี่ ขอโทษขออภัยครับ คนนี้เป็นบกินหนูครับเนาะ ขอโทษขออภัยตัวเอง สิ่งที่เขาถ่ายทอดออกไปนี่คืออาหารเมืองเมืองของเขาแต่ครับนี่นะ บางครั้งก็อาจจะบ่เมืองก็มี <laughs> บางวันครับเนาะ ครับผม มีค่าเข้ากันไปครับเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะก่าย กินเนี่ยเราเรือของกินเมี่ยงเมี่ยง <laughs> มีสลับกันไปครับเนาะ สลับกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพอรอสักกำครับเนาะ เอาละครับนี่เดือดบดพักกันลมอยู่แล้วครับเนาะ เขาจะได้ใส่ ข้าวคั่วหอมๆครับ ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วเลยครับนี่ หมดเลยนะครับนี่ ครับนี่ หมดถุงเลยโอ้หอมครับหอมข้าวคั่วครับเนาะนี่ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปสักกำเขาก็จะคดแล้วครับเนาะ ครับนี่ คนเข้ากันครับ น้ำก็เริ่มจะหาย นี่ นี่ครับนี่ นึกหนักซะแล้ว เอาละครับคนบ้านปิดแก๊สแล้วครับนี่นะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาไปห่อกันละนี่นะ เดี๋ยวผมขอจิ้มนะครับ จิ้มรสชาติกันครับเนาะ จับแล้วครับจับละจับละ ใจโอเค เรียบร้อยครับมาอยู่ จับพริกจับเกลือมากครับเนี่ยมาเดี๋ยวเราจะไปห่อกันครับเนาะ ครับผมอ้าวครับนี่ใบตองที่เขาจะเอาห่อครับเนาะนี่นะคือใบตองของเขาครับ ครัวหลังบ้านปลูกหลังบ้านนะครับไม่ได้ไปทายให้พี่น้องพอครับเพราะว่า มันเจ๊ะแม่แม่หูเดี๋ยวไปผเลิศเจ้ามา <laughs> เดี๋ยวผมไปเอามาเรียบร้อยแล้วครับตากได้ไปเจ้าแล้วครับเนาะเดี๋ยวเขาจะมาห่อกันครับผม มาแล้วครับเดี๋ยวนี้คือวิธีการฮีพอ <laughs> ฮีพอ อู้จะไปทางการหน่อยฮีพอครับเนาะ ของครับนี่นะ สีเดินมาล่อมก้อมแก้มสักหน่อยก่อนไว้นี่ก่อนครับเนาะสักสองจานนี้ครับเนาะสองจานพอบ่ สองจานโอเคแล้วครับสองจานถึงได้แล้วครับเนาะ สองจานเรียบร้อยก็ ตักใส่เลยหม้อสีห้อนหน่อยเด้อห้อนหน่อยกับหม้อครับยังลองแงงงแงงครับเนี่ย ครับนี่ อ๋อหล่อมันจะได้สักกี่ห่อเนาะ ไปแจกปอป้า ลุงก้าปอก้าหน้าก้ากินครับ หนึ่งห่อเดี๋ยวกันเนอะ ลืมบัดได้ครับนี่ ก็จะสำคัญเลยครับพี่ <laughs> ลูกโดดครับลูกโดดสักสองแกนนะครับเนาะ สามแกนแล้วเครื่องแกนเลยเพื่อคนมาเพชร เครื่องแกนนะครับเนาะห่อแล้วครับตรงนี้ อ๋อไป ครับแน่ ครับขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ จวบเข้าไป จวบเข้าไป เอาห่อไปมัดจุ่มเอาครับเนาะ ห่อไปมัดจุ่ม ต่อเขาลิ้วครับ <laughs> ต่อเขามัดบ้านเขาต่อเขาลิ้วกันเนาะ ครับนี่ ครับ มัดครับ หนึ่งอันแล้วครับ นี่ หนึ่งอันใส่ไว้ในซึ่งนี่หนึ่งอันแล้วครับ อันต่อไปเลยๆครับเนาะ ต่อสองจาน ครับ คนเห็นน้อยนะ เดี๋ยวพักจะคอน <laughs> เอ๊ะห่อนี่ยังมีกับพักยักษ์อยู่ <laughs> ห่อนี่ยังมีกับพักห่อนั่นมันมีพักเนาะเอ้จมกับหม้ออีกนะเฉลี่ยกันดีๆเนาะ ห่อนึงหนูยังมีกับพักหม้ออีกนะ ลูกโดด3 เมตร ลงไปนี่ ลูกโดด3 เมตรลงไป อ๋อ น้อยหูใหญ่หูตึงเต่ากันนะ ไปได้ใหญ่ก็ดีไปไปได้น้อยก็แล้วไปเนาะบ่ว่ากันละ อ๋อ ครับ ครับ นี่ ได้สองละ ใช้ตอกสองจั้น นี่ครับนี่ ใส่เลย โอ้ ฝีมือการห่อครัวหลังบ้านก็งามกันแล้วเนาะ <laughs> มีใครชม ชมคนเดียวก็ได้ <laughs> ชมตัวเก่าคนเดียวก็มีนะ คนเฮานะ เปิ้นบ่ชมตัวเก่าชมคนเดียวเด้เนาะ <laughs> นี่แบ่งกัน แบ่งสองห่อ จับเดียว นี่มันจะกินคุยกันเหียเนาะ <laughs> ครับ ห่อใหญ่ใต้กับบักไข่ท่า เอาเหมาะนะครับ ครัวหลังบ้านจะกินลาบปลามันล่ะกูเดี๋ยวนี้ <laughs> ซอปลามันลาบกับนี่กะ เหมือนกันนะเนาะตั้งแต่เขาลาบปลาเพี้ยแล้วนะครับเนาะไม่ได้กินลาบปลา อยากกินหำเมาะเดี๋ยวนี้ ตีเนี่ยจะได้หำมันนี่ซอปลาตั้งแต่มันลาบมากันนี่ โอ้ยเตะหอนี่ก็ เหมือนนัก หมายไปเห็นหน่อยกันอ๋อนี่ <laughs> นี่เป็นเนื้อไปต่อนะครับเนาะ เคลียร์ลงครับไป ข้าวคั่ว ห่อนี่พิเศษเนอะไปนอกเนอะ นี่นะ ว่าครับนี่พิเศษเลย พิเศษสุดๆ แน่ เอาไว้นี่เนาะเดี๋ยวเราลากเนาะ ครับไง มัดจอกเรียบร้อย เอาละครับ ได้ทั้งหมดอยู่5 ห่อ สุกยากต่อ ไหนได้ละ เตะอยู่ เดี๋ยววันหลังบ้านไปเอาไก่มาตัดฝ่ายสักหน่อยก่อนนะเพื่อความสวยงาม <coughs> ขอมานึ่งเอาเนาะ นี่ครับนี่ตัดฝ่ายเดี๋ยวมันสวยบางงามเอาอย่างนี้ ส่วนเกินมันนี่ตัดเอาหน่อย นี่ครับจริงๆดูดีหน่อยครับงาม <laughs> ครับนี่ ตัดออกแค่หน่อย ตัดออกหน่อยครับ มาสรุปกันครับสรุปผล ได้ทั้งหมด5ห่อครับเนาะ5ห่อครับเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อต้มกันแล้วนึ่งนะครับเนาะตั้งมานึ่งครับเนาะติดตามต่อไปครับ เอาละครับผมไปนอกครับ หม้อนึ่งเอาครับใส่น้ำกำเนื้อเดี๋ยว ไปข้างนะครับน้ำรอใส่น้ำกำครับเนาะผมไปนอกครับ น้ำเดี๋ยวเราจะเอามันนึ่ง หม้อเนี่ยครับเนาะ อีกได้แล้วครับนี่ ใส่น้ำลงไป จุดแก๊ส เดี๋ยวก็ปิดตรงนี้ครับเนาะ ติดกำลมมาเข้าครับ บังจะลมปัดเป็นอื่นเหียครับ นะครับเนาะมืดครับผมมืดนะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเนาะ ทุกเห็นครับ ใส่สักหน่อยก็ได้น้ำ พอทาจะน้อยลงไปครับ เติมไปให้มันน้อยนะครับเนาะ แบบนี้ แบบนี้ ใส่ลงไปแล้วครับมันนี่ครับปุ๊บ ฝาปิด ครับเสียงดังมากครับเนาะหมุนหน่อย มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีหน่อย ครับนี่ นี่ครับนะเดี๋ยวรอมันสุกครับนะจะใช้เวลานะครับประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งหรือว่า40 นาทีครับนะ เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวครัวหลังบ้าน ติดตามตอนต่อไปครับนะเดี๋ยวมันสุกแล้วเดี๋ยวครัวหลังบ้านจะถ่ายทอดพร้อมกันครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับมาเปิดกันดูแล้วครับเนาะ เปิดฝาออกมาโอ้ได้แล้วครับตอกเปลี่ยนสีแล้วครับเนาะนี่นะ โอ้ควันออกกุยๆโอเคแล้วครับ เรียบร้อยครับเนาะ นี่ถือว่าสุกครับเขาดูออกจากสีใบตองครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่นะมาเดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับเนาะ ครับ เอาครับสำหรับวันนี้ครับเป็น EP 1ครับผม สำหรับไอ้สูตรการทำ บนว่าห่อนึ่งหนูครับเนาะเป็น EP 1ครับ เดี๋ยว EP 2เขาจะไปจิ้มกันครับเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ล้ำขนาดไหนครับเนาะโปรดติดตามดูครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวหลังบ้านอาหารเมืองครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ